สวัสดีครับ คุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกๆท่าน พบกับคุณครูตาลในรายวิชาภาษาจีนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่เกี่ยวกับการซื้อขายของในภาษาจีนกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนเนื้อหาของครั้งที่แล้วกันก่อนเรื่องของเวลานะครับ ประโยคแรก แปดโมงสี่สิบห้า ช่วงเวลาขึ้นมาก่อนเนาะ上午八点四十五分上午八点四十五分อ่านตามนะครับ โอเค ข้อที่สอง สิบโมงสามสิบแปดนาทีนะครับ ใช้ช่วงเวลาเป็นช่วงเช้าเช่นเดิม上午十点三十八分上午十点三十八分ข้อที่สามนะครับ บ่ายโมงนะครับ หรือ สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาที อย่าลืมว่าต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะ ไม่มี สิบสาม แล้วนะครับ下午一点二十三分下午一点二十三分ต่อไป ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที เป็นช่วงกลางคืน ช่วงนี้ใช้คำว่า晚上ก็จะเป็น晚上九点四十七分晚上九点四十七分สุดท้ายครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที晚上十一点十九分晚上十一点十九分โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์และเนื้อหาที่น่าสนใจของบทนี้กันต่อนะครับ ในบทนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นเรื่องของการซื้อขายของ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือคำว่าซื้อและขายอย่างแน่นอนเนาะ คำแรกของเรานะครับ คือคำว่า买买คำนี้แปลว่าซื้อนะครับ คำที่สองครับไม่ไม่แปลว่าขาย สังเกตตัวจีนดีๆนะครับ หมายกับไม่เสียงก็ใกล้เคียงกัน ตัวจีนก็ใกล้เคียงกัน ถ้าเป็นหมายตัวจีนทางที่เห็นอยู่นะครับ จะไม่มีเครื่องหมายบวก ส่วนคำว่าขายที่อ่านว่าไม่จะมีเครื่องหมายบวก เวลาเราขายของได้เงินเพิ่มเข้ามา มีรายรับ มีการบวกเงินเข้ามา ก็มีเครื่องหมายบวกเพิ่มเข้ามา สังเกตตัวจีนหรือหาอะไรมาเกี่ยวข้องผูกกันอย่างนี้ ก็จะทำให้จำตัวจีนได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเรียน ดูต่อเลยแล้วกันนะครับ คำที่สาม水果水果ผลไม้นะครับ ต่อไป 苹果苹果แอปเปิลนะครับไปครับ กงจิน กงจิน กิโลกรัมนะครับ ข้างล่างของเราคือคำว่า จิน จิน แปลว่าครึ่งกิโลกรัม พอถึงตรงนี้ก็จะมีบางคนที่เริ่มงงและสงสัยใช่ไหมว่าทำไมคุณครูจะต้องเอาคำว่ากิโลกรัมแล้วก็ครึ่งกิโลกรัมมาใช้นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้กันว่าที่จีนคนจีนส่วนใหญ่นิยมใช้คำว่าจินนะครับในการซื้อของขายของหรือการสื่อสารในเรื่องของการชั่งน้ำหนัก ไม่นิยมใช้คำว่ากงจินนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าจะบอกว่าซื้อของสองกิโลอย่างเงี้ยเขาจะไม่พูดว่าสองแล้วตามด้วยกงจิน แต่เขาจะพูดว่าสี่จินแทน นี่คือสิ่งที่คนจีนนิยมใช้นะครับ ถามว่าใช้กงจินผิดไหมก็ไม่ผิดใช้ได้เช่นกัน แต่แค่คนส่วนใหญ่นิยมใช้คำว่าจิน เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องทราบและรู้จักคำว่าจินไว้นะครับ โอเคคำถัดไป กุ้ย กุ้ย แปลว่าแพง เพียนยี่ เพียนยี่ แปลว่าถูก สองคำนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเราจะไปซื้อขายของเราก็ต้องรู้คำว่าถูกและแพงที่ใช้ในการต่อรองการซื้อขายถูกไหมคำถัดไปเลยนะครับ ตัวเสา ตัวเสาคำว่าตัวเสาคำนี้แปลว่าเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ถามจำนวนนะครับ คำถัดไป อีเตียร์ อีเตียร์แปลว่าเล็กน้อยนิดหน่อย ต่อไปครับ หาย หาย แปลว่ายังหรือยังคงนะครับ เปียเตเปียเต แปลว่าอื่นๆหน้าถัดไปนะครับ 橘子橘子แปลว่าส้ม คำถัดไปเจิ่นเมอ เจิ่นเมอแปลว่าอย่างไร ต่อไป เหลี่ยง เหลี่ยง แปลว่าสองอ่าพอมาถึงตรงนี้หลายๆคนสงสัยแล้วเอ๊ะเคยเรียนมาก่อนอันนี้ คำว่าสองพูดว่าเออไม่ใช่เหรอใช่ครับสองพูดว่าเออคำว่าเหลี่ยงคำนี้ก็แปลว่าสองเช่นเดียวกันแต่เดี๋ยวความต่างเราจะไปดูตรงท้ายเดี๋ยวเราดูคำศัพท์กันก่อนนะตรงคำถัดไปนะครับอีก้ง อีก้งแปลว่าทั้งหมด หน้าถัดไปครับ เกย เกยแปลว่าให้ คำสุดท้าย เจ้า เจ้าแปลว่าทอนในบริบทของบทนี้นะครับเจ้าจะแปลว่าทอน โอเคครับอ่ะคราวนี้มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ในเชิงไวยากรณ์หรือคำศัพท์ที่ จะได้เจอและได้ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างจริงๆนะครับสิ่งแรกที่จะพูดถึงเมื่อกี้ที่คุณครูเกริ่นไปนั่นเองก็คือคำว่าสองใช่ไหมสองเนี่ยที่เราเคยเรียนมาคือเออแต่ในบทนี้ดันมีคำว่าเหลี่ยงเข้ามาด้วยมาดูความต่างกันครับความต่างระหว่างเหลี่ยงกับเออนะครับสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันเลยคือแปลว่าสอง สิ่งที่ต่างกันคือตรงเรื่องของการใช้ครับ มาดูที่เหลี่ยงกันก่อนนะวิธีการใช้เหลี่ยงนะครับเราจะใช้เหลี่ยงในกรณีที่ใช้กับจำนวน เช่น คนสองคน ปากกาสองแท่ง อะไรที่เป็นจำนวนเราใช้เหลี่ยง ข้อที่สองที่ต่างกันคือ ถ้าเราใช้เหลี่ยงนะครับ ด้วยความที่บอกว่ามันเป็นจำนวนใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีคำลักษณะนามตามมาด้วยเสมอนะครับ จะต้องมีตามมาหลังจากนั้นทันที ยกตัวอย่างเลยแล้วกัน เรายกตัวอย่างก็อิงกับครั้งที่แล้วที่เราเพิ่งพูดไปคือจำนวนลักษณะนามและคำนามนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เหลี่ยงเก้อเหรินนะครับ เหลี่ยงเก้อเหริน ก็จะแปลว่าคนสองคนในประโยคบริบทนี้นะครับ พูดถึงจำนวนของคน เพราะฉะนั้นถ้าจำนวนใช้เหลี่ยงนะครับ หรือเหลี่ยงจินผิงกัวเอาคำศัพท์ใหม่ของบทนี้มาแต่งประโยคอธิบายเลยแล้วกันเนาะเหลี่ยงจินผิงกัวนะครับ ก็แปลว่าแอปเปิลหนึ่งกิโล อย่างที่แจ้งไปนะครับคำว่าจินแปลว่าครึ่งกิโล ถ้าคุณอยากจะพูดว่าหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ต้องใช้เป็นสองจิน พอบอกว่าเป็นจำนวนเลยเปลี่ยนเป็นเหลี่ยงเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยงจินผิงกัว คราวนี้มาดูข้างล่างกันต่อคำว่าเออที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วว่าแปลว่าสองที่เรานับ 一二三四หนึ่ง สอง สาม สี่ที่เราทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วเนาะการใช้เออนะครับ สิ่งแรกเลยคือเราจะใช้ในกรณีที่เป็นลำดับที่คนที่หนึ่งคนที่สองอะไรอย่างนี้นะครับ เราใช้เออได้ ข้อที่สองที่ตามมาคือ มักจะมีคำว่าตี้นะครับ ที่แปลว่าลำดับที่เข้ามาช่วยเสมอ เพราะอย่างที่บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับลำดับที่เราจะเอาคำว่าตี้เข้ามาช่วยได้ ยกตัวอย่างเช่น第二个人第二个人ก็จะแปลว่าคนที่สองหมายถึงเป็นการนับลำดับที่คนที่หนึ่งคนที่สองที่สามที่สี่ไม่เกี่ยวข้องกับจำนวนนะครับ นี่คือความต่างของเหลี่ยงกับเออนะครับ โอเคเดี๋ยวดูอันถัดไปกันนะครับ มาดูคำศัพท์คำถัดไปนะครับ คือคำที่มีความหมายเหมือนกันนะครับ แต่มีวิธีการใช้ที่ต่างกันนะครับ ก็คือเราจะพูดถึงความต่างระหว่างคำว่าจีกับตัวสาวนะครับสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันครับ แปลว่ากี่หรือเท่าไหร่ ใช้ในการถามจำนวนนั่นเองนะครับ มาดูคำแรกกันก่อนเลยนะครับคำว่าจีครับ สิ่งที่เราจะสังเกตและเลือกใช้ได้คือเหตุผลข้อที่หนึ่งคือจำนวนไม่เกินสิบนะครับหนึ่งถึงเก้าอะไรประมาณนี้เราจะใช้คำว่าจีในการถามจำนวนนะครับ ข้อที่สองคือจะต้องมีคำลักษณนามตามหลังด้วยเสมอนะครับ นี่คือข้อแรกของกฎของการใช้คำว่าจียกตัวอย่างเช่นจีเก้อเหรินนะครับ แปลว่ากี่คนอืมถ้าเราจะถามว่ากี่คนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราใช้จีก็เหรินได้ แต่เน้นย้ำอีกทีว่าต้องดูที่จำนวนนะ ถ้าเราทราบว่าอืมคนไม่ถึงสิบคน อาจจะสี่ห้าคนหรืออะไรอย่างนี้ เราใช้ตัวเลือกจีได้เลย ข้อที่สองคือคำว่าตัวสาวนะครับ ความหมายเหมือนกันนะครับ แต่ตัวสาวจะใช้ในกรณีที่มากกว่าสิบขึ้นไปเห็นไหมตรงข้ามกันกับจีละ มากกว่าสิบขึ้นไปเราเลือกใช้ตัวสาวได้ ข้อที่สองบอกว่ามีหรือไม่มีคำลักษณะนามก็ได้นะครับ อย่างเมื่อกี้จะต้องมีใช่ไหม ถ้าเป็นตัวสาวมีหรือไม่มีก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ตัวสาวเก้อเหริน 多少个人นะครับก็แปลว่ากี่คนเหมือนกันแต่ตัดลักษณะนามทิ้งได้ก็จะเป็น多少人อย่างนี้นะครับ多少人ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคำที่วงเล็บไว้คือคำว่าเกอร์นี่สามารถลดละได้มีหรือไม่มีก็ได้นะครับหลักๆที่เราต้องสังเกตในเรื่องของจีกับตัวสาวก็คือจำนวนครับ ถ้าจีก็คือไม่เกินสิบถ้าตัวสาวก็มากกว่าสิบขึ้นไป นะครับประมาณนี้ดูข้อถัดไป คำศัพท์คำถัดไปที่น่าสนใจนะครับก็คือคำว่าหายนะครับที่แปลว่ายังหรือยังคงนั่นเอง วิธีการใช้หายนะครับง่ายๆเลยครับหายตามด้วยคำกริยา โครงสร้างประโยคอย่างที่เคยสอนไปเนาะจำได้ใช่ไหมง่ายๆเลยคือประธานกริยาแล้วก็กรรมใช่ไหมครับ ฟอร์มบอกว่ายังไงวิธีการใช้หายคือหายอยู่ข้างหน้าคำกริยาเอาหายแทรกไว้ข้างหน้าได้เลย ยกตัวอย่างนะครับเช่นประโยคนี้你还要别的吗你还要别的吗หมายถึงว่าคุณต้องการอย่างอื่นอีกไหม อะไรประมาณนี้นะครับ ดูคำศัพท์ในหน้าถัดไปเลยนะครับ คำศัพท์ในหน้าถัดไปคือคำว่าเจินเมอนะครับเจินเมอแปลว่าอย่างไร วิธีการใช้ก็ง่ายๆคล้ายๆคำว่าหายนะครับเจินเมอตามด้วยคำกริยานะครับแปลว่าทำกริยาหรือการกระทำนั้นๆอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น他怎么去银行他怎么去银行เขาจะไป ธนาคารอย่างไรนะครับก็คือเอาคำว่าเจินเมอมาวางไว้ข้างหน้าคำกริยาแค่นั้นเองนะครับ คำถัดไปครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของแบบฝึกหัดในการฝึก การผันเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นการผสมสระพยัญชนะแล้วก็ผันเสียงเนาะมาฝึกพูดไปด้วยกันนะครับ ชู 本纸笔刀桌椅啥杯包货画儿字报信鞋袜衣帽表担心谈心食堂食堂头等头疼动时同事หน้าถัดไปครับ北京每天好吃晚餐以前语言可能旅行辅导洗澡口语可以彩色好看怎样午饭母亲喜欢姐姐眼睛แบบฝึกหัดต่อไปแบบฝึกหัดที่สามนะครับคือเรื่องของเอ๋อหัวก็คือการห่อลิ้นนะครับมาดูทีละคำนะครับดูคำแรกกันเลย小孩儿好玩儿没事儿。聊天儿，一点儿，一下儿，一会儿，一块儿，有点儿，唱歌儿，眼镜儿，名牌儿，去哪儿？去那儿，在哪儿？在这儿。โอเคครับ ดูหน้าถัดไปกันเลยนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนถัดไปคือบทสนทนานะครับ บทสนทนานี้ก็จะเป็นเรื่องของการซื้อขายของเนาะ อย่างคำศัพท์ที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ มาดูทีละประโยค ประโยคแรกของเรานะครับ A บอกว่า你买什么อ่านตามคุณครูนะครับ你买什么โอเคครับ你买什么แปลว่าอะไร เป็นคำศัพท์ใหม่ หมายแปลว่าซื้อนะครับ ไม่มีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างบน ซื้อแน่นอนเสียเงินติดลบ อืม你买什么คือคุณจะซื้ออะไรนะครับ B บอกว่า我买水果苹果一斤多少钱อีกรอบนะครับ อ่านตามนะครับ我买水果苹果一斤多少钱โอเค มาดูทีละประโยคครับ我买水果คืออะไร หมายว่าซื้อใช่ไหม我买水果คือฉันต้องการจะซื้อผลไม้ เขาก็ถามต่อว่า苹果一斤多少钱อืมคำว่าจินเราเรียนไปแล้ว จินแปลว่าอะไร แปลว่าครึ่งกิโล อีจินคือครึ่งกิโล ถ้าสองถ้าถ้าหนึ่งกิโลนะครับ ถึงจะพูดว่าเหลี่ยงจินใช่ไหม เพราะฉะนั้น苹果一斤คือแอปเปิลหนึ่งกิโลนะครับ 多少钱นะครับ 多少แปลว่าเท่าไหร่ 钱แปลว่าเงินนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า多少钱แปลว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ต่อไปเขาก็ตอบมาว่า三块三块三คืออะไรครับ อืม ถูกต้อง 三คือสามนะที่เราเคยเรียนไป ส่วนคำว่า块คำนี้ก็คือสกุลเงินของจีนนั่นเอง เราสามารถพูดคำว่า块ก็ได้หรือหยวนก็ได้นะครับ ก็คือสามหยวนนั่นเองนะครับ B เลยตอบกลับมาว่า三块อืม太贵了两块五吧อีกรอบนะครับ อ่านตามคุณครูนะครับ三块太贵了两块五吧โอเคครับมาดูความหมายกัน三块มีเครื่องหมายคำถามเขาตกใจฮะสามหยวนเลยเหรออะไรประมาณนี้นะครับไทกุ้ยเลยแพงมากเลยแพงเกินไปแล้วความหมายประมาณนี้ เขาบอกต่อว่าเหลี่ยงควายอู่ปะ สองจุดห้า หยวนได้ไหมก็คือเขาต่อราคานั่นเองเราสามารถเอาประโยคนี้ไปใช้ได้นะครับดัดแปลงราคาต่อรองราคาใช้แบบนี้ได้ A ตอบกลับมาว่า你要几斤你要几斤เขาก็เลยถามว่าคุณต้องการเท่าไหร่ล่ะความจริงแล้วถ้าแปลตรงตัวหนีเย่าจีจินคำว่าจีคือกี่หรือเท่าไหร่ใช่ไหมคำว่าจินคือครึ่งกิโลนะครับก็คือเขาถามว่าคุณต้องการกี่ครึ่งกิโลมันก็แปลกๆใช่ไหมความหมายก็คือคุณต้องการเท่าไหร่นั่นเองนะครับหนีเย่าจีจินต้องการเท่าไหร่จะซื้อกี่กิโลล่ะอะไรประมาณนี้นะครับเป็นการต่อรองกัน B ตอบว่าหัวหมายอูจิน หัวหมายอูจิน โอเคหัวหมายหมูจินนะครับก็คือหมายว่าฉันต้องการซื้อเท่าไหร่อูจินนะอย่าลืมว่าจินคือครึ่งกิโลอูคือห้าเพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องการจะซื้ออยู่ที่สองโลครึ่งนะครับ โอเคดูหน้าถัดไป A พูดต่อว่า หายเย่าเป๋ตมา หายเย่าเป๋ตมา โอเคครับหายเย่าเป๋ตมาคำนี้แปลว่า ยังต้องการอย่างอื่นอีกไหมนะครับ B ก็ตอบว่า橘子怎么卖橘子怎么卖 A ตอบว่าเหลี่ยงควาย เหลี่ยงควายเห็นไหมครับตรงนี้ใช้เป็นเหลี่ยงนะสองไม่ได้ใช้เออละเพราะเป็นจำนวนนะครับประโยคเมื่อกี้เขาบอกว่า橘子怎么卖ก็คือเขาถามว่าส้มขายอย่างไรนะครับ อย่างที่บอกไปที่สอนเมื่อกี้เจนเมอร์ตามด้วยคำกริยาไม่เป็นคำกริยาแปลว่าขายนะครับ橘子怎么卖 B ว่าเหลี่ยงควายก็คือสองหยวนนะครับ คราวนี้เขาพูดต่อว่า要两斤一共多少钱要两斤一共多少钱นะ มาดูทีละประโยคนะครับ要两斤ก็คือต้องการเท่าไหร่ สองจินก็คือหนึ่งกิโลเขาบอกว่าต้องการหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลกรัม อีก้งตัวชาวเฉียนอีก้งว่าทั้งหมดตัวชาวเฉียนสอนไปแล้วเมื่อกี้แปลว่าถามราคานั่นเองนะครับทั้งหมดราคาเท่าไหร่อ่าเขาบอกต้องการสองกิโลทั้งหมดรวมกันแล้วราคาเท่าไหร่ A ตอบว่า一共十六块五毛你给十六块吧อ่านตามนะครับ一共十六块五毛你给十六块吧 อ่ะมาดูทีละประโยคครับ 一共ทั้งหมดเนาะ十六块五毛นะครับ ตรงสังเกตดีๆคำว่าเหมานี้มีวงเล็บ เพราะฉะนั้นแปลว่าลดละคำได้ 一共十六块五毛นะครับ ก็คือทั้งหมดราคา สิบหกหยวนห้าเหมา หรือจะบอกว่าเป็น สิบหกจุดห้า ก็ได้ ภาษาไทยก็พูดอย่างนี้ได้เช่นกัน你给十六块吧พ่อค้าเลยว่าเอองั้นให้ฉันอันคุณให้ฉันสิบหกหยวนละกัน ก็คือเขาต่อเขาลดราคาให้เรานั่นเองนะครับ B บอกว่า给你钱给你钱แปลว่าอะไร给ว่าให้给你钱ก็คือเอาเงินให้ คนจีนบางทีเวลาจ่ายเงินยื่นเงินให้กันเขาก็จะพูดด้วย给你钱เอาเงินให้คุณนะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไร A บอกว่า这是五十找您三十四块这是五十找您三十四块ก็คือแปลว่าอะไรครับ这是五十ก็คือนี่คือห้าสิบนะครับ ถ้าแปลตรงตัวเนาะ这是ว่านี่คือห้าสิบ找您三十四块ก็คือทอนให้คุณ สามสิบสี่นะครับ แต่ความจริงแล้ว这是五十ไม่ได้แปลว่านี่คือห้าสิบมันเป็นความเป็นประโยคประมาณว่าอย่างเช่น พนักงานรับเงินมารับมาห้าสิบบาทนะคะ ทอนสามสิบสี่บาทอะไรประมาณนี้นะครับ เราใช้เป็น这是อย่างนี้ได้นะ โอเค ดูในส่วนถัดไปนะครับ เรามาทบทวนไวยากรณ์คำศัพท์ที่น่าสนใจของบทนี้กันหน่อยละกัน สิ่งที่สำคัญของบทนี้มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ อันแรกเลยก็คือความต่างระหว่างเหลี่ยงกับเออที่แปลว่าสองถูกไหมอ่าเหลี่ยงสังเกตยังไง ถ้าอยากใช้เหลี่ยงต้องดูที่จำนวนนะครับ มันจะใช้กับจำนวนนะครับ ข้อที่สองคือถ้าใช้เหลี่ยงจะต้องมีคำลักษณนามตามหลังเนาะ ยกตัวอย่างเช่นเหลี่ยงเก้อเหริน ส่วนเออจะต้องใช้กับกรณีที่เป็นลำดับที่นะครับ ข้อที่สองบอกว่ามักจะมีคำว่าตี้ที่แปลว่าลำดับที่เข้ามาช่วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น第二个人ก็คือคนที่สองนั่นเองนะครับ นี่คือความต่าง keyword เลยคือเหลี่ยงเป็นจำนวน ส่วนเออเป็นลำดับที่นะครับ ดูด้านถัดไปครับคำศัพท์คำถัดไปของเราก็คือ ความต่างระหว่าง 几 กับ 多少 นะครับ คือคำที่มีความหมายว่ากี่หรือเท่าไหร่นั่นเอง เอาไว้ถามจำนวนนะครับ 几 เนี่ยจะใช้จำนวนที่ไม่เกินสิบนะครับ และจะต้องมีคำลักษณนามตามหลัง ยกตัวอย่างเช่น几个人นะครับ ส่วน多少นะครับก็คือจำนวนที่มากกว่าสิบขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีหรือไม่มีลักษณนามก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น 多少个人หรือ多少人ก็เข้าใจได้นะครับ แปลว่ากี่คนเช่นเดียวกัน โอเคครับหน้าถัดไปเลย ตรงนี้คือคำว่าหายที่แปลว่ายังคงวิธีใช้ง่ายๆเนาะ หายตามด้วยคำกริยา เช่น你还要别的吗อย่างเช่นบทสนทนาที่พูดไปนะครับ ก็คือคุณต้องการอย่างอื่นอีกไหมนะครับ ประมาณนี้นี่คือการใช้คำว่าหาย ตัวถัดไปเลยนะครับ ตัวถัดไปของเราคือคำว่าเจินเมอที่แปลว่าอย่างไรนะครับ วิธีการใช้เหมือนกันเลยคือเจินเมอตามด้วยคำกริยา ยกตัวอย่างเช่น他怎么去银行เขาจะไปธนาคารอย่างไรนะครับ คำถัดไปครับดูนันถัดไปเลยแบบฝึกหัดตรงนี้นะครับ เอาไปเป็น ใบงานเป็นการบ้านนะครับ นี่คือการต่อบทสนทนานะครับ ไปในทิศทางเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องดูบริบทก่อนนอกจากจะดูว่าเขาถามอะไรแล้ว เราต้องดูด้วยว่าถ้าเราจะตอบอะไรมันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันกับข้างล่างที่เราจะ ต้องเจอคำถามต่อไหมนะครับ ตรงนี้อยากจะให้เพิ่ม การฝึกทักษะในการเขียนเข้ามาจากเมื่อกี้เป็นตัวพินอินในบทที่แล้วเราให้เขียนเป็นพินอินใช่ไหมบทนี้จะให้เขียนเป็นตัวจีนนะครับ ลองฝึกเขียนตัวจีนนะครับ ฝึกฝนดูนะครับตอบบทสนทนาให้มันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ นี่คือการบ้านเนาะโอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกๆท่าน อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาที่คุณครูสอนไปในวันนี้นะครับ แล้วก็ ทำแบบฝึกหัดที่ให้ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ